สวัสดีครับ รถตู้พร้อมใช้งานนะครับ เปจัดมาให้อีกแล้วนะครับ เข้ามานะครับสองคันจากจากสพทเนาะรถรถจากรัฐนะครับ ติดจองไปแล้วนะครับ ซื้อสดหนึ่งคัน ติดจองหนึ่งคัน และคันนี้นะครับมาจากนะสนามบินนะครับ สนามบินไทยเรานี่เองนะครับคันนี้นะครับที่มาที่ไปรถชัดเจนตรวจสอบได้นะครับเป็นรถตู้เกียร์ออโต้นะครับ เน้นวิ่งคืออันเนี้ยรถนะครับใช้อยู่ในสนามบินนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็รับพวกแขก วี ไอ พี พวกนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้ถนอมถนอมนะครับ ป้ายฟ้าไม่ใช่ป้ายเหลือง ไม่ใช่รถวิ่งสาธารณะนะครับ รถวิ่งเส้นทางเฉพาะเท่านั้นนะครับ คันนี้รถสภาพสวยเดิมเลยได้สีขาวนะครับ สีขาวปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ ค่าตัวนะครับ ป้ายแดงออกมานะ ประมาณล้านกว่าบาทเลยนะครับ วันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้าสี่แถวนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมคงความสวยความเดิมนะครับ รถสวยกริบเลยนะครับ กระจกนะครับมองข้างจะได้เป็นสีดำนะครับ สีดำแล้วก็เปิดพับเนี่ยได้แบบไฟฟ้านะครับ ก็ยางนะสภาพใหม่กริบนะครับ ของดันลอปนะครับ สีสันผิวพรรณรถได้เดิมแท้เลยนะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ สวยใสนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสองชั้นใหญ่ๆ พร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับ รถสภาพนะครับ บอกเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มนะครับ มีให้ดูโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อสดได้จะเป็นได้ใครสนใจรถตู้นะครับ พร้อมใช้งานติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ติดต่อหาเป้นะครับ เบอร์ด้านล่างนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ติดต่อมาได้เลยนะครับ สีสันภายในสภาพเดิมรถเรียกว่าเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นกระจกอ่าเรียกว่าบานฉุกเฉินเนาะฟิล์มลามิน่าติดมาครบนะครับ เบาะสี่แถวนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมกริบนะครับ เบาะด้านหลังสามารถจะพับได้นะครับ แล้วก็แอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แอร์ด้านหลังอ่าบนหลังคามีให้ถึงสี่จุดนะครับ สภาพรถสวยเดิมเงางามกริบเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะ แล้วก็ดูนะตรงนี้ไฟทุกอย่างนะครับ ก็เช็คให้หมด คิว ซี ให้หมดนะครับ คือไม่แรงนะครับ ไม่แรงไม่มีนะ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ไม่แรงไม่มีนะ อ่า เดี๋ยวเป้สการให้ใส่ให้ดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ดูได้เลย เม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีโดนชนนะครับ ขอสไลด์ดูนิดนึงนะ สไลด์ประตูดูหน่อยนะครับ อ่า รถนะครับ ประตูก็สไลด์ได้ ไม่มีออดแอดใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ นี่ด้านบนเห็นไหมเรียงสวยธรรมชาติเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมเงางามนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็แดงๆใสๆใหม่ๆหล่อๆนะครับ กระจกด้านหลังนะครับ ก็ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยพร้อมเลยนะครับ ฟิล์มก็ แปดสิบ นะครับ ติดฟิล์ม แปดสิบ มานะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังติดมาให้ถึงสองจุดนะครับ ด้านล่างเห็นไหม แล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมจะแถมในเรื่องของกล้องหลังให้ลูกค้าด้วย เพราะว่ามันจำเป็นนะครับจำเป็นเพราะว่าเวลาที่นะครับถอยรถตู้มันยาวนะครับถ้าไม่ชำนาญการหรือไม่เคยขับเลยนะครับ ก็เสี่ยงที่ชนเสาได้นะครับ เซ็นเซอร์อาจจะไม่พอเดี๋ยวเป้ติดกล้องแถมไปให้ด้วยเพิ่มนะครับ ใครสนใจรถตู้นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์พวกนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ สภาพดีนะครับ ข้อดีเลยรถตู้พวกหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์ตลอดดูแลตลอดนะครับการดูแลไม่มีขาดนะครับ เป็นถังของเหลวตลอดรถสภาพดีสภาพเยี่ยมนะครับ เบาะหลังมีถังดับเพลิงให้ครบเลยนะครับเบาะพับได้แบบนี้เลยเห็นไหมซ้ายขวาพับได้หมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆสวยๆนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆสวยๆใครชอบก็จัดนะครับจัดได้เลยโครงสร้างเดิมสวยแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถตู้นะสภาพพร้อมใช้นะครับมีตัวค้ำโช้คมาให้นะครับเปิดมาเนี่ยเปิดเบาๆสบายๆผู้หญิงผู้ชายนะก็เปิดได้เพราะว่ามันเบานะครับมีตัวโช้คค้ำให้เรียบร้อยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมสวยเลยเห็นไหมครับ รายละเอียดตัวรถนะครับได้สภาพเดิมนะครับได้สภาพเดิมนะครับกระจกทั้งคันเนี่ยข้อดีเลยคือเดิมแท้จากโตโยต้าได้เดิมๆทั้งหมดนะครับมองจากด้านหลังสภาพรถคือสวยมากพร้อมใช้งานนะครับ โอ้มุมนี้สวยจริงๆนะครับขอถ่ายเอาไว้นะครับเป็นภาพปกแล้วกัน อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของอ่าคอนโซลเป็นยังไงบ้างแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ งานด้านในนะครับของเขาจะออกแบบมาเนาะเบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้าหนาๆนุ่มๆนะครับไม่เจ็บก้นนั่งสบายแล้วก็ไม่ไม่อมซับความร้อนด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับพับได้แล้วก็พับได้สี่ทางนะครับ คราวนี้อย่าเปิดอย่าเปิดอันนี้ก่อนนะเปิดแอร์ก่อนนะครับเปิดแอร์ test แอร์โอแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นปกตินะครับผม คิว ซี ให้หมดตรวจให้หมดทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกมีครบเกียร์ออโต้นะครับเห็นไหมมี ดี สาม ดี สอง เค แอล เห็นไหมมีให้ครบเลยนะครับ ไฟขอทางนะครับอยู่ครบจนสมบูรณ์ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับอ่าคราวนี้อย่าเปิดฝาหน้าเครื่องไว้นะครับ อย่าพาไปดูนะครับฝาหน้าเครื่องนะ อย่าพาไปดูฝาหน้าเครื่องแล้วก็ดูห้องเครื่องกันนะครับ รถตัวนี้เป็นตัวหน้าสั้นนะเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหน้ายาวจะเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับผมมีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวมีให้หมดเลยนะครับแต่หน้ายาวเป็นป้ายแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอลองสตาร์ทนิดนึงนะครับ อ่าคราวนี้ต้องเปลี่ยนแบตหน่อยนะเพราะแบตรู้รู้สึกว่าแบตค่อนข้างค่อนข้างจะอ่อนนะครับ โครงสร้างเดิมนะบอกเลยเนี่ยภายนอกภายในสีเดิมๆนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับมาดูกันนะ ด้านหน้านะครับด้านหน้านะ สภาพสวยเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอแกะดูให้ลูกค้าดูทุกคนก่อนเลยนะครับนี่ โครงสร้างเดิมโมโนน็อตเดิมๆใสๆเงาๆนะครับ ซีลเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆรอย mark คิว ซี ยังอยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับเรียกว่าสวยพร้อมใช้เลยนะครับสติกเกอร์มอกโรงงานนะครับอยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับนี่ตาปั๊มตา สัญลักษณ์จากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับใครสนใจนะครับ รถตู้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ จาก Toyota ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ อ่าคราวนี้นะครับ เชื้อเพลิงน้องก็เป็นดีเซลเท่านั้นนะครับฝาถังอยู่ทางซ้ายนะครับด้านหน้าเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ สะอาดสะอ้านแค่ไหนเป็นยังไงอ่ามาดูกันนะครับ รถตู้นะครับคันนี้เป็นรถตู้ที่นะครับ จะบอกว่าน่าใช้นะครับ เพราะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขอยกนิดนึงนะ อ่ายกเลยนะครับ นี่ เครื่องนะครับใหม่กริบนะครับ เครื่องใหม่กริบนะครับรอย mark คิว ซี เดิมอยู่ครบนะครับ เครื่องเดินยังเงียบปกตินะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มใต้ถุงใต้ท้องไม่มีเรียกว่าไม่มีรอยน้ำมันรั่วเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่าแบตเตอรี่รู้สึกไฟอ่อนนะครับ กองโซล่านะครับแผ่นเพจอยู่ครบเดิมสมบูรณ์เลยนะครับนี่ แผ่นเพจคมๆโตโยต้ามอเตอร์นะครับโมเดลนะครับเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับ สีนะครับ เลขเฟรมชัดทุกตัวอักษรแผ่นปีผลิตนะครับ เดือน สิบเจ็ดไอ้เดือนเดือนธันวาปี สิบเจ็ด นะครับ จด สิบแปด นะครับ ก็รถปีไม่ใหม่ไม่ไม่เก่ามากเกินไปไม่ใหม่เกินไปนะครับ ก็รถประมาณ ห้า ปี หก ปีนะครับ ใครสนใจนะครับรถตู้นะพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ รถตู้หน่วยงานจาก ท่าอากาศยานนะครับ สีขาวนะครับเกียร์ออโต้ติดต่อมาได้นะครับ เอาไปใช้งานเอาไปวิ่งงานนะครับแล้วถามว่ามีเกียร์กระปุกไหมมีนะครับ ผมมีให้เลือกเยอะนะครับ ไม่มีแค่นี้ดูได้เลยนู่นรถตู้เยอะแยะเลยนะครับนี่ รถมีประมาณ สี่ร้อย คัน รถตู้ก็ประมาณ หกสิบ คันแล้วนะครับ ถ้ารถตู้นะที่นี่คืออาณาจักรรถตู้มือสองนะครับ สภาพสวยเกรด A นะครับ ติดต่อหาเป้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากที่ดูมาจนจบนะครับ ใครอยากอยากได้รถตู้ไปใช้งานเกียร์ออโต้ติดต่อมาทักมาได้เลย วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ